ครับมาแล้วครับใครที่เป็นสาวกนะ Honda City ครับมาแล้วนะตัวพันโบครับฉายาของเขาคือพันโบนะ สีเทาแลมโบสวยๆครับเครื่อง 1.0 นะตัวนี้ครับ3สูบนะ12 วาล์วมาเลยครับนะสวยๆครับไมล์แค่ 50,000 นะย้ำอีกทีว่าไมล์แค่ 50,000 ครับนะราคาบอกเลยว่าแจ่มๆนะสามารถฟรีดาวน์ได้ด้วยครับ84 งวดนะอยู่ที่ 8,500 นะผ่อนสบายๆเลยครับนะเป็นรถปี 2021 ครับตัวนี้เป็นตัว City ครับ 1.0 SV นะโทโบครับนะมีมาให้เหมือนกันนะสวยๆครับนะด้านหน้าด้านหลังแล้วก็มีสปอยเลอร์ให้นะสเกิร์ตรอบคันครับส่วนภายในได้เป็นเบาะหนังนะสวยๆครับนะหน้าจอขนาด 8 นิ้วทัชสกรีนสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยนะคันนี้ครับ ใครอยากได้นะไปชมคลิปถัดไปครับ ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมอยู่แล้วครับแมนน้อยเพชรยนต์นะคนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีครับนะวันนี้ครับมี Honda City ครับ 1.0 SV Turbo นะมานำเสนอครับนะตัวสีเทาแลมโบมาแล้วครับฉายาของเขานะตัวพันโบครับนะเขาเรียกพันโบนะคือเครื่อง 1.0 ครับนะสีเทาแลมโบแล้วก็มีเทอร์โบด้วย คันนี้บอกเลยว่าอัตราการประหยัดน้ำมันนี้โคตรประหยัดครับ 23.3 กิโลต่อลิตรนะโคตรประหยัดครับนะเพราะเขาเป็นเครื่อง 3 สูบครับ 12 วาล์วนะตัวนี้สวยๆครับ 122 แรงม้าบอกเลยว่าเท่ากับรถ 4 สูบแน่นอนนะแล้วก็ความประหยัดน้ำมันนี่เขาประหยัดอยู่แล้วนะเป็นรถแฮชแบ็กครับนะสวยๆเลยคันนี้ครับพร้อมกับป้ายทะเบียนนะสวยมากครับนะ5670ครับเป็นป้ายทะเบียนกรุงเทพแล้วครับนะสีเทาแลมโบอย่างนี้หายากนะไมล์แค่ 50,000 นะย้ำอีกทีว่าไมล์แค่ 50,000 ครับนะราคาอยู่ที่ 499,000 ครับสามารถฟรีดาวน์ได้ครับผ่อนไป4งวดนะอยู่ที่ 8,500 นะผมคิดดอกเบี้ยปกติให้แต่ใครเครดิตดีนะสามารถรับดอกเบี้ยพิเศษได้ครับ 2.79 นะมาหาผมเลยคันนี้ต้องรีบครับนะเพราะนานๆจะมีมาทีครับสีเทาแลมโบอย่างนี้นะแล้วก็ไมล์แค่ 50,000 นะเป็นรถปี 2021รถปี 2021 สวยๆอย่างนี้หายากครับนะ คันนี้ต้องทำอะไรมั่งครับนะไม่ต้องทำอะไรครับเดี๋ยวผมจัดการให้นะ ยาง4เส้นเสื่อมสภาพแล้วเดี๋ยวผมจัดการให้เปลี่ยนให้ทั้ง4เส้นเลยนะใครอยากได้ของแถมอยากได้อะไรรีบติดต่อหาผมเลยเดี๋ยวผมจัดการให้มาชมด้านหน้าก่อนเลยนะ ด้านหน้าครับฝากระโปรงครับนะไม่มีชนหนักมาแน่นอนเพราะที่นี่คัดรถเกรด A ประสบการณ์ทีมจัดซื้อเกือบ 30 ปีนะ เราจัดซื้อรถมานี่คัดรถเกรด A เพื่อ FC อยู่แล้วครับซื้อไปแล้วไม่ต้องเอาไปลุ้นนะว่าเอาไปซ่อมครับเอาไปใช้งานยาวๆนะแล้วก็ด้านหน้าของเขาบอกเลยว่าโครเมียมสวยๆครับโครเมียมเต็มใบอย่างนี้นะไม่เหลืองไม่แตกไม่ลอกครับเป็นโครเมียมแท้นะส่วนด้านหน้าครับให้ดูก่อนนี่ไฟด้านหน้าครับนะมาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์ครับนะสวยๆครับ ตัวโคมไฟไม่เหลืองไม่แตกไม่ลอกเหมือนกันแล้วก็กันชนครับด้านล่างนะเห็นไหม ครับนะพร้อมกับสเกิร์ตครับ เป็นหน้าคู่นะไม่ใช่สเกิร์ตเต็มใบนะเป็นสเกิร์ตหน้าคู่สเกิร์ตหน้าคู่เดี๋ยวผมดูให้ อ๋อเต็มใบเต็มใบครับขออภัย FC นะเป็นสเกิร์ตเต็มใบครับไม่ใช่เป็นกาบข้างนะเป็นสเกิร์ตเต็มใบสวยๆครับคาดสีแดงนะทรงสปอร์ตมีมาให้แล้วเรียบร้อยครับเนาะแล้วก็ตัดด้วยสีดำครับนะ ให้ดูก่อนนี่สวยๆครับนะ ทั้งสองฝั่งครับแล้วก็ให้ดูหม้อน้ำหม้อน้ำนี่เขาใหญ่มากนะตัวคีบไม่มีล้มครับนะหมดปัญหาเรื่องเครื่อง heat ครับ นะ โคตรประหยัดครับนะผมก็อยากได้คันนี้เหมือนกันนะอัตราการประหยัดครับ 23.3 กิโลต่อลิตรนะ นี่มีมาให้ครับนะ สวยๆครับนะใครอยากถามว่าตัวเองสามารถซื้อรถได้ไหมนะพี่ผมทำอาชีพนี้ผมอยากได้รถคันนี้ ผมสามารถซื้อได้ไหมโทรมาเลยครับนะโทรมาเลยโทรมาปรึกษากันครับนะไม่มีผิดไม่มีถูกครับ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะมาปรึกษาผมก่อนผมมีประสบการณ์เรื่องทำไฟแนนซ์มากมายนะ ส่วนลูกค้าต่างจังหวัดครับนะไม่ต้องกังวลครับเรามีบริการไฟแนนซ์ไปหาถึงหน้าบ้านครับนะสามารถออกรถกับผมได้เหมือนกันไม่จำเป็นต้องขึ้นมาทำเรื่องที่กรุงเทพนะ ที่มีนบุรีไม่ต้องเลยนะ เดี๋ยวไฟแนนซ์ไปหาถึงบ้านครับเตรียมอะไรไว้มั่งครับนะเตรียมแค่เอกสารครับนะที่ผมบอกไปนะว่าต้องเตรียมอะไรมั่ง สลิปเงินเดือนหรือใครทำอาชีพเกษตรกรนะมีเล่มเขียวนะกี่ไร่กี่ไร่ปลูกอะไรก็ว่ากันไปนะ เกษตรกรสามารถซื้อได้เหมือนกันนะแล้วก็อาชีพรับเหมารับสดนะ เดี๋ยวผมพิจารณาให้ว่าสามารถซื้อได้ไหมนะมาหาผมเลยเดี๋ยวผมจัดการให้เราโทรมาปรึกษากันก่อนนะส่วนเรื่องผ่านแล้วผมต้องขึ้นมาเอารถที่กรุงเทพไหมครับ ถ้าใครไม่สะดวกขึ้นมาไม่ต้องขึ้นมานะเดี๋ยวผมมีบริการส่งรถสไลด์ให้ไปถึงหน้าบ้านเลย สวยๆครับนะโปรโมชั่นอย่างนี้แล้วก็ ของแถม ใครอยากได้บอกผมเดี๋ยวผมจัดการให้นะโอเคครับนะให้มาดูฝั่งซ้ายก่อนนี่ฝั่งซ้ายครับนะตัวมือจับของเขา เป็นโครเมียมครับสวยๆของแท้นะโครเมียมแท้นะ มีปุ่มล็อกให้เรียบร้อยแล้วแล้วก็ตัวกระจกนี้เป็นกระจกพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะสวยๆครับล้อแม็กอลลอยล้อแม็กอลลอยครับนะไม่มีรอยปีนฟุตบาทครับอยู่ในสภาพดีเลยนะอยู่ในสภาพดีเลยตัวนี้เป็นขอบ15นะเป็นขอบ15สวยมากแต่ตัวยางมันมีการเสื่อมสภาพของตัวยางแล้วเห็นไหม ผมไม่ปล่อยผ่านแน่นอนนะตรงไหนมีปัญหาเดี๋ยวผมแจ้งช่างเปลี่ยนให้ ถ้าเป็นสภาพมาอย่างนี้นะเปลี่ยนใหม่4เส้นเลยเอาของใหม่ไปเลยเดี๋ยวผมจัดการให้แล้วก็สเกิร์ตด้านล่างครับเห็นไหม สวยๆครับคาดดำนะ ตัวยางอยู่ในสภาพดีเลยนะ ตัวยางอยู่ในสภาพดีแล้วก็ล้อด้านหลังฝั่งซ้ายครับนะล้อแม็กสวยๆไม่มีรอยปีนฟุตบาท ภายในซุ้มล้อครับนะ ตัวโช้คเห็นไหมการแต้มสีจากโรงงานการยาซิลิโคนจากโรงงานอยู่ครบปกติเหมือนเดิมเลย แล้วก็ตัวกระจกนี้ตีตา Honda มาครับนะ เห็นไหมเป็นกระจกแท้ครับไม่ใช่กระจกเทียบเชียงกงมาแน่นอน แล้วก็สภาพของหลังคาครีบฉลาม ครีบฉลามเห็นไหมตัวรับสัญญาณครับอยู่ในสภาพดี แล้วก็มีสปอยเลอร์ครับนะสีดำสวยๆครับนะ อยู่ในสภาพดีเหมือนกันนะแล้วก็ด้านหลังครับเป็นปั๊มแดงนะจะไม่ใช่ปั๊มดำครับเป็นปั๊มแดงสีเดียวกับเส้นเลฟ้า โครเมียมสวยๆด้านหลังครับเป็นแบบ lining สวยๆนะ LED มีมาให้เหมือนกันนะนี่ครับ นะสวยๆไม่เหลืองไม่แตกไม่ลอกไม่มีรอยไอน้ำแน่นอน พี่ครับทำไมของผมมีรอยไอน้ำครับนะมีจุดรั่วนะครับมีจุดรั่วมีอากาศเข้าไปนะทำให้เกิดไอน้ำเกิด condense อยู่ภายในนะ ในตรงนี้เราคันรถเกรด A ไม่มีอยู่แล้วนะ แล้วก็ด้านหลังมาพร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะถอยให้แล้ว 2 ตำแหน่งใช้งานได้ปกติเลย พร้อมกับกล้องถอยครับนะนี่ของ Honda ครับตัวกระจกเลนครับ ใสๆเลยนะ อยู่ในสภาพดี พร้อมกับสเกิร์ตด้านหลังครับท่อคู่นะ เป็นท่อหลอกท่อคู่ครับส่วนท่อจริงเขาอยู่ด้านล่างครับนะลงโครเมียมมาสวยๆเลย แล้วก็ด้านหลังครับนะ เขียนครับนะ VTEC ครับนะโทโบนะมีมาให้เหมือนกันตัวนี้เป็น 1.0 โทโบนะ สีเทาดำครับหายากนะอย่างนี้นะ เพราะ ส่วนมากคนที่ซื้อเอาไปนะสำหรับท่านผู้หญิงหรือเอาซื้อไปทำงานนะ ประหยัดมากครับนะเติมน้ำมันเต็มถังขี่ได้เกือบเดือนนะ เชื่อผมเถอะผมนี้จริงใจแล้วคันนี้คุ้มสุดเลยสวยด้วยนะ แล้วก็ครับนะนี่มีตัวเรืองแสงให้ครับนะ มีมาให้ครับสวยๆเลยนะ ฝั่งซ้ายนะดูเต็มๆครับนะสันเหลี่ยมนี่คมๆเลยความเงาของเขาดูจากแสงที่กระทบกับตัวรถนี้เงาสุดเลย แล้วก็สเกิร์ตด้านข้างนี้ก็อยู่ในสภาพดี รถคันนี้อาจจะมีตมนะเพราะรถเพิ่งเข้ามาใหม่ครับนะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย กลัว FC จองไม่ทันกัน ก็เลยรีบเอามารีวิวให้ FC ได้ดูก่อนนะ แต่บอกเลยว่าโชงนี้สภาพป้ายแดงครับนะ อยู่ในสภาพดีเลย มีกันสาดให้เรียบร้อยนะ กันสาดนี้ก็ให้ลูกค้าไปเลยนะส่วนฟิล์มเดี๋ยวผมดูให้อีกที ถ้าเสื่อมสภาพผมเปลี่ยนให้นะ ถ้าเสื่อมสภาพผมเปลี่ยนให้เลยนะคันนี้นะ สวยๆครับนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในกันว่าจะอยู่ในสภาพไหนนะ นี่ ภายในบอกเลยว่าแจ่มมากนะ สภาพป้ายแดงครับนะ สภาพป้ายแดงเพราะอะไรไมล์แค่ 80,000 ครับนะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction ครับนะ สามารถเพิ่มเสียงของเครื่องเล่น CD DVD ได้นะ หน้าจอ 8 นิ้วนะ ไม่ใช่ 7 นิ้วนะ หน้าจอ 8 นิ้วครับ touch screen นะ เชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วย แล้วก็ตัว Apple CarPlay ได้ด้วยนะ ตัวนี้แล้วก็มีตัว Android ครับ รองรับ Android ได้ด้วยนะ มี push start ให้เรียบร้อยครับ แล้วก็ตัวในส่วนของประตูฝั่งคนขับครับ นี่นะ central lock ที่ปรับกระจกเป็นพับกระจกไฟฟ้ามีมาให้แล้วเรียบร้อยครับ ฟิล์มผมดูให้ก่อนนะ ฟิล์มอยู่ในสภาพดีครับมาในขนาด 60 นะกำลังพอดี 60 นี้กำลังพอดีครับขับตอนคืนนี้ปลอดภัยแน่นอนนะแต่ถ้า สำหรับผมนะผมว่า 60 พอดีแต่ถ้า 80 ขึ้นผมว่ามืดเกินไปนะครับตอนคืนนี้อันตราย พร้อมกับเบาะนะทรงหุ่นยนต์ครับเข้ารูปครับนะมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะ คาดด้วยสีเทาครับ ได้สีขาวนะเข้ารูปสวยๆตัวเบาะไม่ขาดไม่แตกนะ ให้ดูก่อนครับนะ รถไมล์แค่ 50,000 ครับด้านบนถุงยังไม่แกะเลยที่บังแดดเห็นไหมครับนะ นี่มีกระจกให้ด้วยนะมีกระจกให้ด้วยอยู่ในสภาพดีเหมือนกันแล้วก็มาในส่วนของด้านล่างตรงนี้ครับมีหมวด การทรงตัวนะไม่ใช่หมวดกันลื่นนะไม่ใช่หมวดกันลื่นนะไปปิดนี้เวลาฝนตกนี้เรียบร้อยเลยนะอย่าปิดเด็ดขาดนะให้เปิดออนไว้ตลอดครับเป็นหมวดการทรงตัวของเขาอยู่ในสภาพดีเหมือนกันแล้วก็ตัวตรงนี้ตรงนี้ผมถ่ายให้ดูทุกซอกทุกมุมอยู่แล้วนะตัวนี้ลูกค้าติดมา นี่เป็น Kevlar อันนี้ไม่ได้มากับตัวรถนะลูกค้ากลัวไอ้สแตนเลสตัวเนี้ยด้านล่างเนี้ยกลัวเป็นรอย <laughs> กลัวเป็นรอยแต่ไม่มีปัญหานะเดี๋ยวผมเอาออกให้เดี๋ยวผมลอกให้แต่ใครอยากติดไว้บอกผมเดี๋ยวผมเอาคงไว้เหมือนเดิมนะแต่ลูกค้าคนเก่าเขากลัวสแตนเลสนะ304นะตัวนี้นะกลัวสแตนเลสเป็นรอยแล้วก็ถุงยังไม่ได้แกะเลยนะเขากลัวเฉยแต่คราบกาวคราบอะไรผมเอาออกให้ผมมีน้ำยาเช็ดออกอยู่แล้วแล้วก็ตัวคาน B เห็นไหมคาน B ครับหัวน็อตคมมากนะ หัวน็อตคมมาก ไม่เคยโดนประแจแตะเลยนะคันนี้สภาพสวยๆครับเบาะหน้าคู่นะมีให้แล้วก็ตัวป้ายครับนะ นะแอร์แบ็กครับนะมีมาให้แล้วเรียบร้อยครับนะ ผมขออนุญาตเข้าด้านในกันครับนะคาน A นี่เห็นไหม จุดแต้มสีอยู่ครบครับนะ แล้วก็ตัวยางครับไม่มีการเสื่อมสภาพของตัวยางอยู่ในสภาพดีเหมือนกัน โอเค เข้ามาด้านในบอกเลยว่า โคตรหรูครับนะคันนี้ครับสภาพป้ายแดงเลยกลิ่นจากศูนย์ยังอยู่เลยนะ <laughs> กลิ่นจากโชว์รูมยังอยู่เลยนะกลิ่นจากโชว์รูมป้ายแดงนะผมขออนุญาตสตาร์ทรถให้ดูกันครับนะ เปิดมาครับนะโอ้แอร์เย็นมาก ผมขอผ่อนแอร์แป๊บหนึ่งเดี๋ยวเสียงเข้าใหม่ โอเคครับนะหน้าจอครับแสดงผลข้อมูลอยู่ที่ เลขไมล์นะ 50,000 ครับ474 กิโลเมตร นะ ไมล์ครึ่งแสนครับไม่ถึงแสนนะ ไมล์แค่ 50,000 นะหายากครับนะแค่ 400,000 นะ 499,000 นะราคาปี 21 ผ่อน 84 งวดครับนะ ฟรีดาวน์ได้ด้วยนะฟรีดาวน์ได้ด้วยที่ 8,500 นะคนเงินเดือน 15,000 ซื้อคนเดียวจบครับคันนี้นะหน้าปัดสวยด้วยนะผมขออนุญาตซูมออกครับนะ แล้วก็ตัวพวงมาลัยครับเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะนี่ครับนะสวยๆครับตัวพวงมาลัยอยู่ในสภาพดีครับตัวหนังพวกนี้นะแล้วก็สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงของเครื่องเล่น CD DVD ได้แต่ผมไม่ขออนุญาตเปิดเพลงนะ แต่บอกเลยว่าเครื่องเสียงนี้แจ่มมากมีระบบแอร์แบ็กหน้าคู่ให้นะ สวยๆครับนะ ผมขออนุญาตกดให้ดู นี่นะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะ เชื่อมต่อโทรศัพท์ได้นะ มีแอป ให้ดูด้วยนะมีแอปให้ดูด้วย อันนี้เดี๋ยวค่อยไปเล่นกันนะ ลูกค้าค่อยไปศึกษาเพิ่มเติม หรือใครมาซื้อรถแล้ว อยากให้ผมสอน เดี๋ยวผมสอนให้นะ เดี๋ยวผมสอนให้ โอเค แล้วก็ในส่วนของควบคุมครับ การ flow อากาศภายในรถมีมาให้เหมือนกันแล้วก็ตัวด้านล่างตรงนี้นะผมขออนุญาตโอเค power outlet ครับ DC 12 โวลต์มีมาให้เหมือนกันนะแล้วก็ USB ครับนะสำหรับชาร์จโทรศัพท์มีมาให้เหมือนกันตัวนี้ครับนะ สวยๆครับนะ สวยๆเลย ตัวเกียร์อยู่ในสภาพดีนะ ผมอยากได้นะ เพราะว่าอะไรมันประหยัดน้ำมันดีอ่ะ 23 กิโลจุดเอ23.3 กิโลนะ คันนี้สวยๆครับนะ เบรกมือผมขออนุญาตดึงให้ฟัง โอ้โห เสียงนี้แน่น ๆ เลยนะ ตัวไอ อันนี้นะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดครับ ไม่จำเป็นต้องมาดูรถตัวจริงนะ ดูกับผมก็เหมือนเห็นรถตัวจริงแหละครับนะ อยู่ในสภาพดีเลยนะ สภาพของหลังคา นะ อยู่ในสภาพดีเหมือนกันไม่มีรอยยันมหาอุดครับนะ ด้านหลังนี่กว้างมากนะ กว้างมากนะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ ห้องผู้โดยสารกันดีกว่า ห้องผู้โดยสารกันดีกว่านะ มาครับห้องผู้โดยสารนะ ห้องผู้โดยสารครับเบาะหนังสีดำคาดสีเทานะไล่ด้วยด้ายสีขาวครับ บอกเลยว่ากว้างมาก กว้างมากแล้วก็ตัวนี้เห็นไหม เขาติดทั้ง4ประตูเลยนะเขากลัวไอ้สแตนเลสเป็นรอยเขาเลยติดมาให้แต่ใครไม่อยากได้บอกผมเดี๋ยวผมให้ทางช่างเขาจัดการออกให้ในส่วนนี้นะ แล้วก็ภาพโดยรวมกว้างขวางเลย ถ้าเทียบกับตัว4ประตูนะ ถือว่ากว้างเลยครับ แล้วก็เขาได้ความสูง เขาได้ความสูงนะ ถือว่ากว้างเลยในส่วนนี้ มาในส่วนของที่เก็บสัมภาระด้านหลังกันครับนะ ที่เก็บสัมภาระด้านหลังถือว่าโอเคเลยนะ กว้างเลยแหละกว้างเลยแหละนะ เปิดขึ้นมามีถาดให้มีถาดรองให้แล้วก็เปิดขึ้นมาอุปกรณ์ครับนะ อุปกรณ์ถอดล้อมีให้ครบปกติเลยนะ ใครอยากได้ของแถมอะไรรีบติดต่อหาผมเลย แล้วก็ตัวโช้คนะ ประตูด้านหลังครับ ไม่มีรอยคราบของน้ำมันไฮดรอลิกนะ ไม่มีครับอยู่ในสภาพดีเลยนะ ตัวขายึดครับ หัวน็อตนี่คมกริบเลยนะ ทั้งสองฝั่งนะ ทั้งสองฝั่ง ตัวท่อเฟกเก็บสายไฟอยู่ในสภาพดีเหมือนกันนะ ให้ดูก่อน นะ จุดเม็ดอาร์คจุดอะไรอยู่ครบปกติครับ อยู่ในสภาพดีเลย แล้วก็มีเซ็นเซอร์กะระยะถอยให้แล้ว 2 ตำแหน่งนะ สเกิร์ตด้านหลังครับ ท่อคู่นะสองฝั่งเลยซ้ายขวาอยู่ในสภาพดีเลยคันนี้สวยๆนะ กล้องหลังโคตรชัดครับนะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องครับ ครับมาในส่วนของห้องเครื่องนะครับระดับแรกเลยมาดูฝากระโปรงก่อนฝากระโปรงมีจุดเม็ดอาร์คจุดไรอยู่ครบนะปกติครับแล้วก็ตัวซิลิโคนตรงนี้มีร่องการใช้งานอยู่ในสภาพดีปกติเลยนะคะ นะกาไม่ใช่นะกานะครับโอ้โหลิ้นพันกันขออภัย FC นะแล้วก็ตัว Q bar code ครับอยู่ในสภาพดีปกติเลยแล้วก็ตัวขายึดนะเห็นไหมครับนะ หัวน็อตครับ คมกริบครับไม่เคยโดนประแจแตะมาแน่นอนอยู่ในสภาพดีเลย สวยๆครับนะทั้งสองฝั่งนะ แล้วก็แผ่นกันความร้อนอยู่ในสภาพดีเหมือนกันอาจจะมีรอยนิดนึงนะอาจจะมีรอยอยู่ให้เขาทำความสะอาดให้รถคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะ ให้ดูสภาพของเข้ามาใหม่นะ สภาพเครื่องบอกเลยว่าป้ายแดงครับนะไมล์แค่ 50,000นะไมล์กลิกครับนะไมล์กลิกเลย อยู่ในสภาพดีครับนะจุด mark ครับจากโรงงานนะอยู่ในสภาพดีปกติเลยสวยๆครับนะ สวยๆเลยนะ รีบติดต่อหาผมเลยนะคันนี้ไมล์แค่ 50,000 ครับปีรถปี 21 นะ3สูบ12 วาล์วครับนะเป็นรุ่นโทโบครับนะ โทโบของเขาบอกเลยว่าแจ่มมากนะ122 แรงม้าครับนะเท่า 4 สูบเลยนะ แต่ 3 สูบทำมาเพื่อประหยัดน้ำมันครับนะ 23.3 กิโลต่อลิตรครับนะใครอยากได้รีบติดต่อโทรหาผมเลยนะ แมนน้อยครับบอกเลยว่ารับประกันอยู่แล้วนะโทรมาปรึกษากันได้ใครอยากได้นะเทาแลมโบอย่างนี้นะ ตอนแรก มาวันไหนวะมาเมื่อวานมีคนจองไปแต่หลุดจองไปแล้วไม่ผ่านนะไม่ผ่านนะ ก็สามารถมาติดต่อได้นะไม่ผ่านนี่เราคืนเงินที่จองมาคืน 100% เลยนะเราไม่ได้ยึดลูกค้านะ โอเคครับนะสุดท้ายนี่ก่อนลาจากกันครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมนะครับจะได้ไม่พลาดรถเข้าใหม่มาแบบนี้นะสำหรับสาวกครับกดติดตามช่องนี้ไว้เลยมี Honda มากมายครับนะทั้ง Accord Civic นะแล้วก็ตัว City ตัวนี้เดี๋ยววันหน้าผมจะถ่ายตัว CRV ให้ดูนะมีเหมือนกันมีเหมือนกันที่นี่มีเหมือนกันนะเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะกดติดตามไปเลยไม่พลาด Honda แน่นอนสำหรับสาวก Honda นะผมมีทุกรุ่นผมมีทุกรุ่นนะ ติดต่อหาผมเลยครับนะสุดท้ายนี้ก็สวัสดีครับ